I say mama mama moo.
I say mama mamamoo 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังนะครับอย่างมามามูนั่นเองมามามูมามามูของเรานะครับประกาศคัมแบ็กแล้วกับมินิอัลบั้มที่ สิบสอง นะครับโอ้โหอัลบั้มเขาเนี่ยมีมินิอัลบั้มที่ สิบสอง แล้วนะครับมามามูได้มีการประกาศออกมาแล้วแล้วก็ปล่อย concept photo เซตแรกออกมาด้วยนะครับสำหรับการคัมแบ็กใน Mic On อัลบั้มมินิอัลบั้มที่ สิบสอง Mic On ของมามามูนะครับวันนี้ปล่อย concept photo เซตแรกออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันแล้วคอนเซปต์เนี่ยบอกเลยว่าเก๋ๆเท่ๆมีความแก๊งสเตอร์มากๆเลยนะครับเข้ากันได้ดีมากๆเลยกับสี่สาวมามามูของเราลุคของสาวๆเนี่ยมีความเป็น sport girl นิดหน่อยนะครับแล้วก็ผสมผสานกับความ swag ความเท่ความ cool ของสี่สาวเมื่ออยู่รวมตัวกันแล้วเนี่ยมามามูของเราลงตัวกันได้ดีมากๆแค่เห็นเซตแรกเนี่ยก็น่าติดตามแล้วนะครับแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยชื่ออัลบั้มนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยกับการเปิดไมค์หรือว่า Mic On นะครับสี่สาวเสียงทรงพลังแรปก็เก๋ร้องก็ได้เต้นก็ดีการแสดงบนเวที performance จัดหนักจัดเต็มนั้นเนี่ยเมื่อเปิดไมค์ขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนเลยนะครับว่าการแสดงโชว์ของมามามูในการคัมแบ็กครั้งนี้จะต้องสุดปังอย่างแน่นอนวันนี้ก็มีการปล่อยรูปแรกออกมาแล้วนะครับยังไงใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยกับลุคใหม่ของมามามูนี้นะครับที่แอบเซ็กซี่เล็กน้อยด้วยคนที่เซ็กซี่มากๆเลยเนี่ยในรูปนี้นะครับก็ต้องยกให้ wheein เลยกับความจริต inner ของ wheein นะครับแต่ว่าก็ยังมีคนที่แอบแย่งซีนเหมือนกันนั่นก็คือฮวาซานะครับมักเน่ของวงกับ sexy queen ที่ไม่ว่าจะทำอะไรเพียงแค่ใส่ชุดวอร์มเนี่ยก็เซ็กซี่แล้ววันนี้เนี่ย HWASA ก็มาในชุดสายเดี่ยวเลยนะครับแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยการโพสท่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริตจักร้านเกินเบอร์มากๆเลยจริงๆสามสาวของเราที่เป็น vocal line นะครับไม่ว่าจะเป็นเจยงหรือว่าโซลานะครับรวมไปถึง wheein แล้วก็ฮวาซาเนี่ยก็ยังโพสท่าด้วยการจริตจักร้าน inner ของสาวสวยหรือว่าสาว fierce นะครับกับการนั่งไขว่ห้างเชิดเชิดเดิดเดิดปังปังสาวเท่สาวหล่อของเรานั้นเนี่ยก็ยังไม่หลุดธีมความเท่ความ cool นะครับมุมยอนนั้นเนี่ยก็ยังมานั่งแบบเท่ๆเก๋ๆผมนี่แหละฮะแรปเปอร์ของวงซื้อใจแม่ยกชาวมูมูไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของมามามูนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งนี้ของมามามูในวันที่ สิบเอ็ด เดือนที่ สิบ นะครับ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ปักวันคัมแบ็กเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับปล่อย photo เซตได้ออกมาให้ได้เห็นกันแล้วเหล่ามูมูทุกคนนั้นอย่าลืม support สาวๆมามามูกันให้เต็มที่เลยนะครับกลับมาครั้งนี้เนี่ยมามามูกลับมาทวงทุกอย่างที่เป็นของมามามูคืนพร้อมกับเหล่ามูมูทุกคนกลับด้อมกันมาได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ안녕มามามูมามามูมามามูตุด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 